สวัสดีค่ะ น้อยหนาจาก Channel Noyna Diary นะคะ วิดีโอนี้นะคะเราจะมาทำ Best of the Year นะคะของปี 2024 นะคะ ในส่วนของ Makeup นะคะ วิดีโอนี้เราจะพูดถึง Best of the Year Makeup นะคะที่เราชอบนะคะ และเดี๋ยวจะทำอีกวิดีโอหนึ่งนะคะเป็น Best of the Year นะคะ ในส่วนของ Skin Care นะคะ ก็ปีที่แล้วนะคะเราไม่ได้ทำ Best of the Year นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราให้เป็น Best of the Year เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆเท่าไหร่อ่ะก็คือมันยังคงซ้ำๆกับปีก่อนๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มาทำสรุปรวบยอดอะไรให้นะคะ แต่ว่าปีนี้มันก็มีตัวใหม่ๆเพิ่มมาบ้างนะคะ แล้วก็มีบางตัวที่เรารู้สึกว่ายังเป็น Best of the Year ของปีแบบหลายๆปี แล้วก็ยังใช้ต่อเนื่องอ่ะ ก็เมคอัพบางตัวที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราชอบแล้วเรารู้สึกว่าใช้ดีอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะมีบางตัวที่แบบค่อยๆลองบางตัวแล้วรู้สึกว่ามันมีบางตัวที่เพิ่มเข้ามาใน favorite ของปีนี้นะคะ พูดถึงสภาพผิวกันนิดนึงนะคะสำหรับหนานะคะ เป็นคนผิวค่อนข้างมันนะคะ ผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ พออายุเยอะขึ้นเนี่ย จากเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันมาก แต่พออายุเยอะขึ้นตอนนี้ก็ 40 กว่าใกล้จะ 50 แล้วนะคะ ผิวมันก็รู้สึกว่ามีความมันน้อยลงนะคะ สภาพผิวตอนนี้ก็คือจะประมาณว่า combination ผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ แล้วก็มีรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีริ้วรอยตามวัยนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงงานผิวกันก่อนละกันนะคะ ตัวแรกก็จะพูดถึง primer นะคะ primer ที่เราให้ Best of the Year ของปี 2024 นะคะ Vitamin Enriched Face Base นะคะ จาก Bobbi Brown นะคะ ยังคงเป็นตัวเดิมนะคะที่เราใช้มาแบบน่าจะ 2-3 ปีได้แล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าเขาเป็น base จะเรียกว่าอะไรอะเป็น base เป็น primer เป็น Moisturizer คือเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็น Moisturizer ได้ด้วย แล้วก็เป็น Primer ได้ด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาผสมพวกแบบวิตามินต่างๆ แล้วเรารู้สึกว่าคือทาแล้วอะผิวมันอิ่ม มันฟู มัน hydrate แล้วก็ทำให้แบบเวลาเราลงเมคอัพ step ต่อๆไปเนี่ย ผิวมันมีความแบบชุ่มชื้น แล้วก็พร้อมที่จะรับเมคอัพแบบตัวต่อๆไป แล้วก็ไม่ทำให้เมคอัพแบบเป็นคราบอะไรเงี้ย คือทำให้เมคอัพเนี่ยอยู่ได้ระหว่างวันอยู่ได้ทนได้นานมากขึ้น แล้วก็ระหว่างวันเวลาผิวเริ่มมีความมันออกมาเนี่ย ผิวมันมีความอิ่มๆฉ่ำๆ แล้วก็คือทำให้ผิวดูสวยดู hydrate อย่างคนที่อายุเยอะๆอย่างเราเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าเขาช่วยให้ ผิวของเราจากที่แบบเวลาบางทีเราลง makeup ไปแล้วอะระหว่างวันมันมีอาการ dehydrate ผิวมันจะแห้ง ผิวมันจะขาดน้ำเนี่ย ตัวนี้คือจะช่วยให้ผิวดูสวยขึ้น ดูฉ่ำขึ้น แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยคือ makeup อยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ ก็เลยให้เป็น best of the year เลยค่ะ ในส่วนของรองพื้นนะคะ ก็คือใน everyday look เนี่ยหนาไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นแบบทุกวันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คือเราจะชอบลงแป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าต้องการความเร็วความง่ายสบายๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่ลงรองพื้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราให้ best of the year ของปี 2024 นะคะ L'Oreal True Match นะคะ เป็นรองพื้นในตำนานที่มีมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ตาม Watsons Drugstore ทั่วไปเลยนะคะ เป็นรองพื้นที่แบบผิวสวยแล้วก็ไม่ได้แบบว่าติดทนมากเท่าไหร่ แต่ว่าทาแล้วรู้สึกว่าระหว่างวันอะคือผิวมันก็ไม่ได้ดูแบบเป็นคราบหรือว่า crack อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นรองพื้นที่เขามีเนื้อ shimmer เล็กๆ ละเอียดมากนะคะ แล้วก็เวลาทาแล้วรู้สึกว่าผิวมันมีความแบบ soft glow นิดๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วสำหรับผิวมันอย่างเราอะเราว่าใช้ได้เราใช้แล้วรอดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็อยู่ติดทนประมาณนึง ไม่ได้แบบทนมากสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันอย่างเรา แต่ว่าใช้แล้วผิวสวยอะสำหรับคนที่แบบผิวแบบมีริ้วรอยหรือว่าผิวที่ รูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยเขาเบลอผิวเบลอริ้วรอยได้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาดีน่ารักด้วยอะค่ะ ในส่วนของ setting powder นะคะ แป้งที่เราแบบใช้เซตหลังจากที่เราลงครีมรองพื้นแล้วนะคะ น่าจะชอบตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะของ About Tone นะคะ ตัวนี้นะคะน่ะได้มาจากที่ Multi นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของเกาหลีเนาะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรียกว่าเป็นแบบให้เป็น best of the year เลย คือเป็นตัวที่เรารู้สึกว่า ฉันค้นพบสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบไม่เห็นมีใครพูดถึงแบรนด์นี้เท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่เห็นมีใครพูดถึงแป้งตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราไปลองเล่นๆที่ Multi อ่ะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเขาแบบค่อนข้างเป็นเนื้อแบบซาตินเบลอๆผิว แล้วก็ค่อนข้างบางเบามากนะคะ ก็เลยซื้อมาเพราะว่าราคาก็ดีด้วยราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็เอามาลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่าชอบมาก คือเขาเป็นแป้งที่เนื้อละเอียดเนียนมากและเบลอรูขุมขน เบลอริ้วรอยได้ดี แต่ยังให้ความบางเบา แล้วก็ไม่ได้แบบเปลี่ยน finish ของครีมรองพื้นก่อนหน้านี้ที่เราลงไปอ่ะ คืออย่างแป้งบางตัวเนี่ยพอเราลง ครีมรองพื้นหรือลง cushion ไปแล้วเนี่ย เนื้อครีมรองพื้นเนื้อ cushion ตัวนั้นมันมีความ glow อยู่เนี่ย แต่ว่าแป้งบางตัวพอเราเซตไปเนี่ยมันทำให้แบบ finish ของครีมรองพื้นกลายเป็น matte ไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้คือเขาเหมือนเขาไม่ได้เปลี่ยน perform ของครีมรองพื้นของ cushion อะไรเลยอะ่ะ ยังคงให้ความผิวสวยของครีมรองพื้นที่เราลงก่อนหน้านั้นเลยอะค่ะ เขายังคงมีความเบลอผิว เบลอริ้วรอยได้ดี เบลอรูขุมขนได้ดี แล้วก็ทำให้ผิวดูแบบไม่ matte เกินไป แล้วก็ยังคงให้ finish ที่แบบดูเป็นงานผิวอยู่นะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าคือแบบเป็นตัวที่แบบว่าให้เป็นที่สุดของปีนี้จริงๆ แล้วก็เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราค้นพบเขามากๆนะคะ มาที่คอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ ที่นะให้เป็น Best of the Year นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ Hourglass นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่เราใช้สำหรับแบบกลบพวกรอยคล้ำริ้วรอยใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อของเขาคือมันมีความ hydrate กำลังดีอะไม่แห้งไม่ matte จนเกินไป แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกำลังดี แล้วก็เนื้อค่อนข้างบางเบามากนะคะ แต่ว่าเนื้อบางเนื้อเบาแต่ว่าให้การปกปิดที่ค่อนข้างสูง ซึ่งใต้ตาเนี่ยเวลาเราพอเราเซตแป้งมาแล้วเนี่ยมันทำให้แบบผิวไม่ดูแบบ crack ไม่ตกร่องนะคะ สีที่หนาใช้นะคะจะเป็นสีที่ชื่อว่าสีครีมนะคะ ในส่วนของคอนซีลเลอร์สำหรับกลบพวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็รอยสิวนะคะนาให้ตัวนี้เป็น Best of the Year เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของเคสนะคะ ซึ่งเราใช้จนแบบมันไม่เหลือชื่อรุ่นชื่ออะไรแล้ว แต่ว่าแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบแท่ง stick แบบนี้นะคะ เราไปดูที่วัตสันก็คือยังมีขายอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้คือใช้มานานมากแล้ว แล้วก็เพิ่งจะหมดไปนะคะ ก็เขาเป็นคอนซีลเลอร์ stick อะค่ะ ที่แบบว่าช่วยกลบพวกรอยฝ้ารอยกระอะไร ก็เราอะก็จะมีปัญหาพวกฝ้ากระด้วยนะคะ แล้วก็บางทีก็จะมีสิวมาบ้างแบบประปรายนะคะ ก็เวลาตัวนี้คือเราใช้สำหรับกลบพวกรอยสิวได้ กลบได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างมีความ creamy แล้วก็ pigment สีค่อนข้างแน่นค่อนข้างชัด เวลากลบพวกรอยฝ้ารอยกระรอยสิวอะไรเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างอยู่กับที่พอเซตด้วยแป้งแล้วเนี่ยเขาไม่แบบไม่ค่อยเคลื่อนไม่ค่อยแบบเลือนไม่ค่อยหายนะคะ ก็เป็นตัวที่แบบว่าราคาก็ดีน่ารักเพราะว่าซื้อได้ตาม drugstore ด้วยนะคะ สำหรับ Makeup Everyday ของน้อยหนานะคะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยแทบทุกวันก็คือจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงพวก ครีมรองพื้นเท่าไหร่นะคะ ก็จะลงพวกแบบมอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะก็จะลงพวกคอนซีลเลอร์ใต้ตา แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์กลบพวกรอยฝ้ากระรอยสิวอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะลงแป้งผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งแป้งผสมรองพื้นตัวที่ให้ Best of the Year เนี่ยเป็นตัวที่เราใช้มานานหลายปีแล้วนะคะ Run Original Plus Powder นะคะ สีที่น่าใช้จะเป็นเบอร์ 1.0 Fair นะคะ ก็เป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบหนาเนี่ยใช้แทบจะ everyday use เลยนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เราจะใช้แป้งที่หัวแบบพุ่มๆฟูๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ปัดปัดให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ค่อยเอาพัฟเนี่ยกดกดกดตรงจุดที่เราต้องการแบบความแน่นความตึบหรือว่าย้ำตรงจุดที่เราต้องการจะปกปิดมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแป้งที่เรารู้สึกว่าเขาเบลอผิวได้ดีอ่ะ คือกลบพวกรูขุมขนเบลอรูขุมขนเบลอริ้วรอยได้ค่อนข้างดีแล้วสำหรับผิวที่ค่อนข้างเอจอย่างเราเนี่ยใกล้ 50 แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเขาทำให้ผิวดูสวยดูอิ่มอิ่มดูนวลนวลดีนะคะ แล้วก็ การปกปิดอยู่ที่ประมาณแบบ medium ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเรารู้สึกว่าพอระหว่างวันเนี่ยเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันเนาะพอระหว่างวันผิวมันเริ่มมีความมันออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าแป้งมันค่อนข้างกลืนเข้าผิวดีนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่ตกร่องรูขุมขนน่ะคือระหว่างวันเนี่ยเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าผิวมันดูผ่องดูสวยขึ้น ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของงานแป้งนะคะ แป้งอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงนะคะ แล้วก็เราพูดถึงเขาทุกๆปีเลยนะคะ ก็จะเป็น finishing powder นะคะ ตัวนี้นะคะของ Hourglass นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition ที่ไม่ใช่ของปีที่แล้วของน่าจะปีก่อนนู้นนะคะ แล้วตัวนี้นะคะน่าจะพูดถึงตัว finishing powder ตัวนี้นะคะ ที่เขามาในแบบแพ็กเกจของ Limited Edition ของ Hourglass นะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้เรารู้สึกว่ามันสีอ่ะค่อนข้าง match กับสีผิวเรามากๆ แล้วก็เวลาใช้แบบเป็น finishing powder หลังจากที่นาลงเมคอัพทุกอย่างแล้วเนี่ย นาจะชอบใช้แปรงที่แบบหัวพุ่มๆฟูๆฟุ้งๆหน่อยอะค่ะ คือปัดเบาๆให้ทั่วหน้านะคะ ไม่ได้แบบปัดแน่นมาก ก็คือปัดแค่เบาๆทั่วหน้านะคะ แล้วเขาทำให้ makeup finish ของเราเนี่ยมันกลายเป็นแบบงานผิวงาน ผิว glow ขึ้น แล้วก็เป็นงานผิวมากขึ้น แล้วก็ผิวแบบจะมีความเบลอๆนวลๆเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้กับผิวนะคะ แต่ที่เราชอบตัวนี้มากกว่าตัวที่เขามีขายตามเคาน์เตอร์ประจำอ่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของสีที่เขาทำสีมาเนี่ยค่อนข้างแบบออกแบบเหลืองๆหน่อยออกอมชมพูน้ำตาลนิดนึง แล้วเรารู้สึกว่าคือปัดทั่วหน้าแล้วมันค่อนข้างกลืนเข้าผิว match กับผิวเราได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเราให้ Best of the Year ของปีก่อนๆมั้งจำไม่ได้ แต่ว่าปีนี้ก็ยังใช้เขาอยู่แล้วก็ยังแบบใช้ทุกวันก็คือยังไม่หมดยังไม่ถึงครึ่งนึงอะค่ะ ก็เลยให้ตัวนี้นะคะเป็น Best of the Year ของปี 2024 เลยค่ะ ในส่วนของ Hourglass ตัว Limited Edition อันนั้นเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ถ้า จะให้แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ Hourglass นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีขายอยู่ในเคาน์เตอร์ที่ Sephora อยู่แล้ว แล้วก็คือแบบไม่ได้เป็น limited edition นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีนะคะที่ชื่อว่า Diffuse Light นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเวลาเราก็ใช้ในการแบบเป็น finishing powder เหมือนกันก็คือปัดเบาๆให้ทั่วหน้า แล้วก็ให้ finish เหมือนกันก็คือเบลอผิว เบลอริ้วรอย เหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้กับผิวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้คือจะมีความแป้งจะออกสีออกเหลืองมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าคนที่ผิวออก undertone เหลืองเนี่ย ปัดแล้วเราคิดว่าคือน่าจะผ่องขึ้นนะคะ แล้วก็แบบน่าจะแบบผิวก็จะผ่องขึ้น น่าจะ bright ขึ้นนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เหมือนกันค่ะ ก็งานผิวไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงงานคิ้วกันบ้างนะคะ ยังคงเป็น Anastasia Beverly Hills นะคะ แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนสีเป็นสี taupe นะคะ เมื่อก่อนเราจะใช้สีเป็นสีประมาณสี soft brown นะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำตาลกลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปีนี้นะคะเราเปลี่ยนมาใช้เป็นสี taupe นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเวลาตัวนี้สี taupe มันจะมีความสีอ่อนกว่าตัวสี soft brown ที่เราเคยใช้เมื่อปีก่อนๆนะคะ ตัวนี้คือเรารู้สึกว่าแบบ เทรนด์ของคิ้วอ่ะคือมันก็แบบเปลี่ยนมาใช้สีที่อ่อนขึ้น มันทำให้หน้าดูเด็กลง หน้าดูละมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เลยมาชอบเป็นสีนี้นะคะ งานคิ้วอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ ของ Kate Eyebrow นะคะ Kate 3D Eyebrow นะคะ เป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ สีจะออกน้ำตาลอ่อนๆนะ แต่ว่าในแพ็กเกจคือจำชื่อสีไม่ได้แล้วนะคะ search แล้วเดี๋ยวจะใส่ขึ้นให้ในหน้าจอแล้วกันนะคะ ว่าสีที่เราใช้คือสีอะไร ก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนๆ ที่มันค่อนข้าง match กับ eyebrow สี taupe ของ Anastasia ที่เราใช้ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือเราจะปัด Anastasia ก่อนในการแบบปัดคิ้วให้คิ้วดูมี shape อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยใช้มาสคาร่าคิ้วตัวนี้นะคะ ปัดเพื่อเซตขนคิ้วให้มันได้รูปได้ทรงขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เราให้ Best of the Year เพราะว่าสีสวยแล้วก็เซตคิ้วได้ค่อนข้างอยู่ค่อนข้างทนนะคะ มาพูดถึงงานตากันบ้างนะคะ Eye Shadow นะคะที่น่าชอบให้ Best of the Year นะคะ ตัวนี้นะคะ Charlotte Tilbury นะคะ สี Pillow Talk นะคะ เป็นสีที่เขามีมานานแล้วล่ะ ก็คือเป็นสีในตำนานของเขาจริงๆนะคะ แล้วก็จะเป็นสีออกแบบน้ำตาลตุ่นๆ น้ำตาลอมชมพูตุ่นๆนะคะ สามารถใช้ได้ everyday use จริงๆ แล้วก็คือเราใช้สีชมพูอ่อนๆเนี่ยนะคะ ในการแบบ blend ให้ทั่วเปลือกตาก่อน แล้วก็ใช้สี matte สีเข้มเนี่ยนะคะ ในการแบบ shape หางตาให้หางตามันดูมีแบบมี shadow มีมิติมากขึ้นนะคะ ก็จะชอบสีของเขาที่เขา create มาให้แล้วนะคะ แล้วก็มันสามารถใช้ได้แบบทุกวันนะคะ แล้วก็สีสวย แล้วก็อยู่ติดทน แล้วก็pigment สีชัดแน่นนะคะ คือปัดแล้วก็แบบปัดนิดเดียวก็คือได้สีที่ชัดนะคะ แล้วก็อยู่ติดทนค่อนข้างดีนะคะ ก็ให้เป็น Best of the Year เลยค่ะ Eyeshadow อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะต้องเอามาพูดถึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นตัวที่เราใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ยังเป็น Best of the Year ของปีก่อนๆ แล้วก็ปีนี้ก็ยังให้เป็น Best of the Year ยังรักเขาอยู่นะคะ Caviar Stick Eye Color นะคะจาก Laura Mercier นะคะ สีที่น่ะชอบจะเป็นสีชื่อว่าสีโกโก้นะคะ ซึ่งก็เป็นสีน้ำตาลโกโก้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะใช้แบบเวลาที่เราต้องการแบบความ glam ความ smoky มากขึ้น อย่างเวลาเราจะไปแบบดินเนอร์ไป hang out แบบว่าแต่งหน้ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้คืออยู่ติดทนดีมากๆ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อครีม แล้วก็เขาเป็นเนื้อครีมเนี่ยเวลาเกลี่ยเวลา blend แล้วเนี่ยคือเกลี่ยง่าย blend ง่าย แต่ว่าต้องรีบนิดนึง เพราะว่าพอเวลาที่เขาแห้งแล้วเนี่ยเขาเซ็ตแล้วเนี่ยคือเขาจะไม่เคลื่อนไม่ย้ายไม่ move แล้ว เป็นตัวที่เราใช้ง่ายคือบางทีแบบว่าเราแค่ต้องการแบบแต่งหน้าง่ายๆ smoky เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวจบ แล้วก็แบบเวลาหางตาใต้ตาหางตาเนี่ยเราก็จะใช้แบบเหมือนแทนอายไลเนอร์ไปด้วยเลยนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเขาใช้ง่ายอะแล้วก็คือแบบแล้วอยู่ติดทนดีสำหรับเราที่ค่อนข้างแบบเปลือกตาก็ค่อนข้างมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแต่งหน้าไปแล้วคืออยู่ได้ทั้งคืนนะคะอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่เราให้ Best of the Year นะคะ จะเป็น gel liner นะคะ ของแบรนด์มีนะคะUnderline นะคะ เป็น gel liner นะคะที่ เนื้อแบบหัวค่อนข้างแบบว่าก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาค่อนข้างแบบติดทนค่อนข้างดี แล้วก็สีดำชัดนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็แบบ เขียนขอบตาส่วนใหญ่นะจะเขียนแค่ inner line ด้านบน เพราะว่าเราเนี่ยอายุเยอะแบบมันมีความ age มีความแบบหนังตาเริ่มห้อยเริ่มตกหน้าเริ่มตกอะไรเงี้ยนะคะ คือจะกรีดอายไลเนอร์แบบเป็นแบบ wing ยาวๆ wing แบบกระดกมากอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ก็จะใช้ gel liner แบบนี้นะคะ ในการเขียนแค่แบบ inner line ด้านบน เพื่อเหมือนกับว่าทำให้ตามันดูมีมิติดูชัดมากขึ้น แล้วดูแบบว่าละมุนมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเราชอบเพราะว่าติดทนดี แล้วก็เนื้อนิ่มเขียนง่ายไม่ระคายเคืองตานะคะ ในส่วนของงานขนตานะคะมาสคาร่าที่น่าชอบนะคะ ยังคงเป็นตัวนี้ตัวเดิมนะคะของ Lash Paradise นะคะจาก L'Oreal นะคะ ให้ความหนาความฟูกับขนตาได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นความยาว เพราะว่าเราชอบให้ขนตาดูหนา เพราะว่าเราไม่ได้แบบอยากได้ความยาวเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เราแค่อยากให้ขนตาดูหนาดูฟูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือปัดแล้วแบบว่ากันน้ำได้ดี ไม่ค่อยมีแบบแพนด้าแล้วเวลาปัดเนี่ยคือขนตามันยังแบบเด้ง เวลาเราดัดก่อนที่จะปัดเขาแล้วเนี่ย คือขนตามันยังเด้งอยู่ มันไม่ตกอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามาสคาร่าเนี่ยเราก็ลองมาหลายตัวมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันจะมีปัญหาว่าพอเราดัดแบบเด้งเต็มที่แล้วเนี่ย พอเราปัดปุ๊บเนี่ย คือมันมีความแฉะความเปียกของตัวเนื้อมาสคาร่าหรืออะไรก็ไม่รู้อะพอเราปัดปุ๊บอะขนตามันตกเลยนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่เขาเรียกว่าช่างแต่งหน้าบอกว่าเป็นคนที่ขนตาดื้ออะคือดัดไม่ค่อยขึ้นนะคะ ฉะนั้นพอเราดัดได้เด้งแล้วเนี่ย พอปัดปุ๊บเราต้องการที่จะล็อกให้ขนตามันเด้งมันตั้งมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นตัวนี้คือมันเป็นตัวที่ทำงานได้อย่างดีเวลาที่เราหลังจากที่เราแบบดัดขนตาไปแล้วอะปัดแล้วเขาแบบไม่ทำให้ขนตาเราตกลงนะคะ แล้วก็ยังเด้งยังตั้งได้ทั้งวันนะคะ ก็เลยให้เป็น Best of the Year ซึ่งเป็นตัวที่เราแบบใช้มานานหลายๆ ปีมากๆแล้วนะคะ มาที่งาน contour นะคะ ก็คือ shading หน้านะคะ ให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ให้ Best of the Year ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะของ Wake Make นะคะ ก็คือสภาพแบบว่าอย่าว่าฮิตแพนเลยคือไม่เหลือแล้วดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รูปแบบว่าตอนที่น้องเขาสภาพใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวจะใส่รูปไว้ให้แล้วกันนะคะว่าสภาพของน้องจริงๆเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ใช้จนหมดเรียกว่าแทบจะเกลี้ยงแล้วนะคะ ก็เป็นตัวที่เราให้เป็น Best of the Year ในส่วนของ Shading เพราะว่าเขามีความน้ำตาลอมเทา แล้วก็ให้มิติให้แสงและเงาของหน้าได้ดี มันไม่ดูติดส้มจนเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาเราปัดแล้วรู้สึกว่าหน้ามันไม่ส้มหน้ามันไม่ออกแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆเนี่ยน้องเขาจะมีแบบไล่เฉดสีนะคะ ก็คือแบบน้ำตาลเข้มไปที่น้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ย ซึ่งเราใช้ง่ายบางทีเราใช้ส่วนที่เป็นน้ำตาลเข้มเนี่ยในการเฉดกรอบหน้า เสร็จแล้วเราใช้น้ำตาลโซนอ่อนเนี่ยในการแบบ shading จมูกอะไรเงี้ย ซึ่งมันใช้ง่ายแล้วเราก็แบบไม่ชอบพกอะไรเยอะๆนะคะ ก็เลยตัวนี้ก็เลยให้เป็น Best of the Year นะคะ มาที่งาน blush กันนะคะ blush ที่น่ะให้ Best of the Year นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ของ Mood นะคะ เบอร์ 04 นะคะ Mauve Note นะคะ เป็นสีออกชมพู nude nude นะคะ แบบว่าสีออกชมพู mauve อะก็คือชมพูตุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เราใช้ปัดแบบว่าสำหรับ everyday use แล้วก็ปัดแบบว่าตรงหน้าแก้มอะไรเงี้ยนะคะ ให้มันดูแบบมีความละมุนหน้าละมุนมากขึ้นนะคะ แล้วก็สีเขาไม่ได้มีshimmer อะไรนะคะ ก็จะมีแบบความแบบ sheen นิดหน่อย คือปัดแล้วดูแบบ glow นิดหน่อยไม่มากนะคะ แต่ว่า หลักๆเขาก็จะเป็นเนื้อ matte มากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ความ glow ก็ค่อยไปลงไฮไลท์ที่หลังก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเราชอบสีของเขาคือสีออกชมพู แล้วมันค่อนข้างแบบปัดแล้วดูธรรมชาติ แล้วก็ดูแบบเกาหลีดีนะคะ ในส่วนของไฮไลท์นะคะ งานให้ความ glow ของผิวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ Benefit High Beam นะคะ เราชอบที่เขามีความ glow แล้วก็มี shimmer ละเอียดนะคะ ทาแล้วเรารู้สึกว่าให้ความ glow แบบธรรมชาติดีนะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบน้ำน้ำครีมครีมนะคะ ก็คือเราจะใช้วิธีแบบ tap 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 ที่แบบว่าตรงแบบจมูกอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ปัดจะไม่ blend นะคะ จะใช้แค่ tap tap กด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 นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเขาอยู่ติดทนเหมาะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันอย่างเรานะคะ ก็เป็นไฮไลท์ที่แบบมีความ subtle ดีมากอะคือ glow แบบธรรมชาติ แล้วก็มีความแบบติดชมพูนิดหน่อยอะก็สีอมชมพูนิดนึงนะคะ ปัดแล้วเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างทำให้แบบว่าดูหน้าเด็กอะไรเงี้ยนะ สุดท้ายนะคะในส่วนของ Best of the Year ของปี 2024 ในส่วนของ Makeup นะคะ ก็จะเป็น Setting Spray นะคะ Setting Spray ของ Caudalie นะคะ Beauty Elixir นะคะ เป็น Setting Spray ที่เขามีเนื้อแบบเป็น layer แบ่งชั้นกันก็คือเหมือนจะมี oil อยู่ผสมอยู่ด้านบนนะคะ เวลาจะใช้ก็คือต้องแบบเขย่าเขย่าให้เขาเข้ากันดีก่อน แล้วค่อยแบบฉีดให้ทั่วหน้า แล้วก็เนื้อละอองของสเปรย์เขาอะคือละเอียดดีมากนะคะ คือเวลาฉีดแล้วมันแบบให้ feel แบบว่า luxury มากๆ เขาให้เนื้อที่มีความ hydrate มีความชุ่มชื้นกับผิวกำลังดี ไม่ได้แบบ set makeup แล้วรู้สึกว่าผิว matte จนเกินไปนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่ยังมีความแบบมีความฉ่ำๆ glow ๆนิดนึงนะคะ ไม่มากสำหรับคนผิวมันอย่างเราเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วเรารู้สึกว่าระหว่างวันผิวมันยังดูสวยดูแบบว่ามีความชุ่มชื้น มีความ glow ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ พอฉีดเขาแล้วเรารู้สึกว่าผิวมันแบบกลืน ทุกอย่างมันกลืนเข้าผิวได้ดีนะคะ ใช้แล้วเรารู้สึกว่าผิวสวยขึ้นนะคะ ทั้งหมดนั้นนะคะก็เป็น Best of the Year นะคะของปี 2024 นะคะ ในส่วนของ Makeup นะคะ ฝากติดตามวิดีโอต่อไปนะคะ Best of the Year ของปี 2024 ในส่วนของ Skincare ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะได้อยากทำวิดีโอต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย